ลงทุนค่ะเดี๋ยวเราไปพูดคุยเรื่องราวต่อเนื่องข้อมูลกับคุณกรภัทร วรเชษฐ์นะคะทางด้านผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิจัยและบริการการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์โนมูระพัฒนสินนั่นเองนะคะสวัสดีค่ะคุณกรภัทรค่ะ
ครับพี่ม่อนสวัสดีครับ
ค่ะไปอ่าเชิญค่ะ
ก็ เอาเอาซีรีส์ยูก่อนแล้วกันนะพี่ม่อน
อ่าเชิญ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 ค่ะ
ครับซีรีส์ยูเนี่ยก็จะเห็นว่าจริงๆมันยังไม่หลุดไอตัว เก้าเก้าห้า นะพี่ม่อนก็ยังยังถือ long ได้อยู่ ถ้าหลุด เก้าเก้าห้า ก็ให้ล็อก profit หน้า long ไปนะครับ
อ๋อค่ะถือถือลอง
อืมสำหรับคนที่ยังถือ long อยู่และยังไม่ได้ปิดนะ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อน
ค่ะค่ะถือลอง
นะครับหลังจากที่ขึ้นไปเอ่อต้านบนจะอยู่ในกรอบเหมือนเดิมนะครับ หนึ่งพัน แล้วก็ หนึ่งพันสาม จุดก่อนนะครับ ดูสองระดับนี้ก่อนครับสำหรับตัวซีรีส์ยูนะครับ
หนึ่งพันกับหนึ่งพันเท่าไหร่นะ
สามจุดครับ
อุ้ยบวกไปอีกสามจุดเอง <laughs> คิดว่าหนึ่งพันสามสิบ
ก็ถัดไปก็หนึ่งหนึ่งพันสาม หนึ่งพันสามจุดแล้วก็หนึ่งพันหกจุดจุดห้า
โอเคโอเคตามไปนะคะ
ครับ
อ่า
ครับก็ภาพตลาดนะครับ
ขอ
ก็จริงๆเราดูมาทั้งเดือนเลยนะพี่ม่อน
ค่ะค่ะ
แกว่งขึ้นแกว่งลงแกว่งขึ้นแกว่งลงสุดท้ายอยู่ที่เดิม
อ่านั่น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 
นะครับ คือมีจังหวะรอบขึ้นรอบลงนะครับ แต่ว่าที่ที่ผมดูเนี่ยก็ยังเห็นภาพที่เป็นมุมมองบวกเล็กๆอยู่นิดนึงก็คือตัวเซตเองมันค่อยๆยกโลขึ้นมาเรื่อยๆพี่มอนแล้วก็
ค่ะ
การไต่ระดับขึ้นไปเนี่ยนะครับ ก็มีการยกจุดสูงเหมือนกัน เพียงแต่ว่า นะครับยังไม่เบรก ต้านหลักนะครับ สองแนวนะครับ ก็คือ หนึ่งห้าเก้าหนึ่งนะครับกับ หนึ่งพันหกร้อย จุด นะครับสองระดับตรงนี้ ซึ่งคือถ้าเซ็ตจะเบรกตรงนี้ขึ้นไปเนี่ยนะครับ ต้องต้องมีแรงพยุงมากกว่านี้นะครับ
ใช้แรงอะไรจ๊ะพยุง
ตัวตลาดเอง ใช้แรงอะไรก็จริงๆผมว่าก็คือมันก็ขึ้นอยู่กับตัวภาพพื้นฐานแหละพี่มอนแล้วก็ความเชื่อมั่นภายในที่
ค่ะ
เราก็เห็นอยู่ว่านักลงทุนเองก็ เล่นมาเจ็ดเดือนแล้วนะครับเซ็ตมันเรียกว่าแกว่งแคบมากนะครับปีนี้เป็นปีที่อยู่ในกรอบหนึ่งห้าสามศูนย์นะครับข้างบนแถว
ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อย นะครับ
อืม
เราไม่ได้เห็นเซ็ตแกว่งแคบแบบนี้มามาระยะหนึ่งละนะครับอันนี้เจ็ดเดือนละก็เดือนสิงหาเข้าสู่เดือนสิงหาผมคิดว่าเป็นจุดที่เซ็ตน่าจะเลือกทางนะครับเดือนนี้เนี่ยมีประเด็นหนึ่งที่ผมคิดว่านักลงทุน
ค่ะ
บางส่วนอาจจะดูไม่สบายใจแล้วก็อาจจะบั่นทอนความเชื่อมั่นบ้างก็คือเรื่องตัวประเด็นความเสี่ยงทางการเมืองนะครับ
ค่ะ
เรื่องตัวที่วันที่ยี่สิบห้าที่มีการตัดสิน ตัวคดีอาญานะครับของตัวผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
ค่ะ
นะครับสำหรับอดีตนายกตัวนี้ก็คงค่อยๆดูต่อนะครับผมเชื่อว่าจะมีนักลงทุนบางส่วน นะครับปรับลดน้ำหนักล่วงหน้ามาบ้างว่าไม่สบายใจนะครับก็อาจจะมีบ้างในส่วนนี้แต่ว่ามุมที่ผมมองผมมองในเรื่องตัวภาพพื้นฐานเพียวๆเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือผมคิดว่าปัจจัยหลักที่ทำให้หุ้นไทยมันยังไม่ค่อยไป ยังเป็นเรื่องเดิมนะครับที่ คากันอยู่ก็คือผลประกอบการไตรมาสสอง นะครับแบงก์หมดไปภาคการผลิตก็กำลังรายงานออกมานะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งจนถึงปัจจุบันเนี่ยผมคิดว่างบโดยรวมเนี่ย ไม่ได้ต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดนะครับ in line นะครับผมคิดว่าพอหมดงบไตรมาสสองเนี่ยผมคิดว่าตลาดจะมีแรงส่งเชิงบวก
ค่ะ
มาดูทีละประเด็นนะผมมองแบบนั้นนะครับ คือหมดช่วง earning season เนี่ยมันจะต่อด้วยปันผลระหว่างกาล นะครับสำหรับตัวปันผลช่วงครึ่งแรกของปี ผลผลประกอบการ หก เดือนแรกเนี่ยนะครับ จะเริ่มมีการขึ้น เอ็กซ์ ดี กันช่วง สิงหากันยานะครับ ผมคิดตรงนี้จะเป็นตัวหนุนอันหนึ่งพยุงตลาดไว้ อีกภาพหนึ่งก็คือผมคิดว่าไตรมาสสามมีหลายกลุ่มอุตสาหกรรมด้วยกันที่ ทิศทางผลประกอบการน่าจะเชิงบวก อันแรกนะครับ น่าจะอยู่ในจุดที่ เราเริ่มประเมินไปก่อนหน้านี้นะครับ ในบทวิเคราะห์กลยุทธ์ไตรมาสสามเนี่ย แล้วก็มันเริ่มเห็นภาพเชิงบวกก็คือ คือเรามองทิศทางราคาน้ำมันเองนะครับ ในช่วงไตรมาสสามจะดีกว่าไตรมาสสอง จุดปัจจุบันน้ำมันเบรนท์เนี่ยนะครับ ขึ้นมายืนเหนือห้าสองเหรียญต่อบาร์เรลได้เนี่ย มันเป็นภาพบ่งชี้บางอย่างว่าราคาน้ำมันเองในช่วงไตรมาสสามน่าจะดีกว่าไตรมาสสองแล้วนะครับ อีกอันนึงก็คือทิศทางการกลั่นปัจจุบันเองเนี่ย ยืนเหนือกว่า แปด เหรียญต่อบาร์เรลนะครับ สูงกว่าช่วงเดียวกันของปีก่อนนะครับ ที่อยู่ประมาณ สี่ถึงห้า เหรียญต่อบาร์เรล แล้วก็สูงกว่าไตรมาสสองที่ผ่านมานะครับ ที่อยู่ประมาณ ห้าถึงหก เหรียญต่อบาร์เรลนะครับ ตัวนี้เป็นจุดที่บ่งชี้ว่าตัวกลุ่ม Energy และปิโตรเคมีเนี่ยนะครับ จะดีขึ้นทั้งภาพตัวราคาน้ำมันที่เป็นแรงส่ง ค่าการกลั่นอีกนะครับ แล้วก็บางตัวเองเนี่ยกำลังการผลิตเข้าสู่จุดปกติด้วย นะครับ จากที่มีการ shutdown ไป
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมคิดว่าเอ่อ Energy กับปิโตรจะเป็นตัวพยุงตลาดนะครับขึ้นนะครับในช่วงเดือนสิงหาคมนี้
ค่ะ
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ เอ่อ based on ภาพเดิมนะครับ ที่โนมูระประเมินไว้ว่าตัว spread ปิโตรเคมีเองในช่วงครึ่งหลังนะครับ ก็คือนี่เข้าครึ่งหลังมาเดือนที่สองละ มันจะเริ่มตึงตัวขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นปิโตรเคมีสายต่างๆ น่าจะมีสัญญาณที่ดีขึ้น เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้เองน่าจะนำตลาดและ sector แรก sector ที่สองเป็น ไอ ซี ที ครับ
ค่ะ
ภาพรายได้ถือว่ามีสัญญาณที่ดีขึ้นในไตรมาสสองหรือเป็นจุดบ่งชี้เชิงบวกนะครับ ว่ากลุ่มเองเนี่ยการแข่งขันเริ่มเบาบางลงนะครับ
อืม ค่ะ
ในเรื่อง pricing เขาไม่น่าใช้กันละ แล้วก็มันจะเป็นไตรมาสที่เริ่มได้ประโยชน์จากการลดค่าธรรมเนียม ยู เอส โอ จาก สามจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ลงสู่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีปันผลระหว่างกาลสูงเลย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพวก Advanced Intouch เนี่ย เอ่อ earning momentum เองเนี่ยนะครับ ถ้าดู year on year growth เนี่ยอาจจะโตต่อเนื่องจนถึง คิว หนึ่ง ของปีหน้านะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะเป็นภาพที่ว่า ไอ ซี ที เองก็จะพยุงตลาดนะครับ และกลุ่มที่สามจะเป็นตัวกลุ่มที่ได้ประโยชน์จากการท่องเที่ยวนะครับ โรงพยาบาลกับโรงแรมเนี่ย
ค่ะ
นักท่องเที่ยวต่างชาติยังเร่งขึ้นนะครับ
อืม
ทิศทางตัวหน้าฝนที่มาเร็วก็เป็นบวกตัวกลุ่มโรงพยาบาลด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นโดยรวม sector นี้ก็ถือว่าเป็นเชิงบวก
อ้าว เหรออืม
อันที่สี่เป็นค้าปลีกนะครับ
อืม
ค้าปลีกครึ่งแรกโดนหน้าฝนมาเร็ว
ค่ะ
นะครับทำให้ตัวยอดขายราคาเดิมต่ำแต่ว่ามาเร็วเนี่ยผมคิดว่าหมดเร็ว เพราะฉะนั้นคิว
ค่ะ
สาม จะเป็นจุดที่หน้าฝนน่าจะ หมดเร็วนะครับ เทียบกับปีที่แล้วที่มีฝนช่วงไตรมาสสามเพราะฉะนั้นโดยรวมค้าปลีก
ค่ะ
คิว สาม น่าจะเริ่มเร่งตัวขึ้น จากภาพดังกล่าวผมว่า sector หลักๆหลายๆ sector เนี่ยมันมีภาพที่เราพอคาดหวังนะครับในเรื่องตัว earning ที่ดีขึ้นได้นะครับ เพราะฉะนั้นงบออกเนี่ยกลุ่มค้าปลีกเองนะครับนักลงทุนจะเริ่มทยอยสะสมมากขึ้นนะครับ ภาพของตัวสินค้าเกษตรก็เริ่มมีสัญญาณที่ดีขึ้น ก็ดูเหมือนตัวตลาดเองน่าจะไปได้จากภาพพื้นฐานนั่นแหละนะครับส่วน
ค่ะ
key หลักนะครับยังรอดูการเคลื่อนไหวภาครัฐเหมือนเดิมนะครับตัวนี้จะดึงในเรื่องตัวพวกรับเหมากับแบงก์ซึ่งค่อยๆดูครับเพราะตอนนี้เองเนี่ย ออพอมันมีประเด็นประกันเมืองเข้ามาตลาดก็ดูไม่ค่อยแน่ใจในเรื่องตัวการขับเคลื่อนนโยบายมันจะเดินหน้าต่อเนื่องไหมเพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลผมคิดว่าตลาดยังอยู่ในจุดที่ดีอยู่
ค่ะ
ส่วนตัว ภาพสินทรัพย์เสี่ยงโลกเนี่ยจริงๆเขาอยู่ในเชิงบวกกันนะครับแล้วก็ยังเชิงบวกต่อเนื่องจากการเติบโตของเศรษฐกิจโลกแล้วก็ เอเชียเองได้ประโยชน์จากตัวค่าเงินดอลลาร์ที่อ่อนค่าจริงพี่ม่อนถ้าไปดู dollar index อ่ะ
ค่ะ
พี่ม่อนจะเห็นเลยว่ามันลงมาเร็วนะ จริงผมเคยมองตัวเลขไว้ที่คุยพี่ม่อนเนี่ยประมาณเก้าสิบห้าจุด
ค่ะ
ตอนนี้มันลงมา เก้าสิบสองจุดเก้า แล้ว
ค่ะ
นะครับต้องบอกว่าอ่อนค่าเร็วที่เราคิดด้วยแล้วก็ค่าเงินบาทเองเนี่ยกำลังจะอยู่ในจุดที่ผมมองก็คือ สายสามบาทต่อดอลลาร์นะครับ
หือเดี๋ยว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 
ก็ยังเป็นจิตวิทยาบวกอยู่
สามสิบสอง เลยเหรอ
ขออภัยครับพูดผิดสายสามครับ
โอเคค่ะ
โอเคดีพี่วันช่วยแย้ง
น่ากลัวน่ากลัว น่ากลัว
มันอยู่สายสามจุดสองครับตอนนี้
ค่าเงินบาทน่าจะแกว่งตรงนี้เนาะ
เออ ผมคิดว่าน่าจะลงมาสามสิบสามได้จริงผมมองไตรมาสสามลงมาสามสิบสามเนี่ยต้องบอกว่าผมลงมาเร็วเหมือนกันนะ
ตอนนี้ก็สามสิบสามอืม
จริงสามสิบสามนี่ ตอนนี้สายสามจุดสองไอ้มอนผมมองว่าอาจจะลงมาถึงสายสาม
ค่ะ ค่ะ
ตรงๆนะครับเพราะฉะนั้นเดือนนี้ผมคิดว่าตลาดน่าจะเลือกทางแล้วผมให้น้ำหนักมีโอกาสลุ้นนะครับเบรกพันหกขึ้นไป
เดือนนี้เหรอ
นะครับพันใช่พันหกร้อยสิบกับพันหกร้อยสามสิบเจ็ดเป็นต้านด้านบน
เหรอ
ส่วนแนวรับคือผมมองตรงนี้นะนะครับผมอาจจะมองดู ดูเชิงบวกนิดหนึ่งผมคิดว่าแนวรับตลาดจะอยู่ที่เนี่ยหนึ่งห้าเจ็ดศูนย์ หนึ่งห้าหกห้านะครับ
ยืนตรงนี้นะ อืม
ครับผมโอเคมาดูหุ้นในเดือนที่น่าสนใจก็จริงๆก็เป็นตัวที่ผมพูดต่อเนื่องจากช่วงก่อนปตท จี ซี นะครับเป็น top pick เดือนนี้จากภาพหุ้นที่
ค่ะ
laggard ไทยออยล์แล้วก็ earning คิว สาม นะครับน่าจะเร่งตัวขึ้นมาจากทั้งการผลิตด้วยกำลังการผลิตที่เร่งตัวขึ้นด้วยนะครับแล้วก็ เรื่องตัวทิศทาง spread ของ โอเลฟินนะครับที่ผมคิดว่ามันน่าจะดีกว่าตัว aromatic นะครับ อันนี้ก็เป็นภาพที่ จี ซี น่าจะค่อยๆขึ้นมาแล้วก็ราคาน้ำมันก็ยังเป็นแรงส่ง จี ซี เองตอนนี้ขึ้นมาเจ็ดสิบสามแล้วนะครับก็ต้องบอกว่า กำลังจะชนแนวต้านที่เราวางไว้เป้าแรกที่เจ็ดสิบสี่นะครับตรงนี้ชนเจ็ดสิบสี่ผมว่าจะมีแท่งพักนิดนึง นะครับต้องลุ้นต่อว่ามันจะเบรกได้ไหมถ้าเบรกได้ก็ดูที่เจ็ดสิบหกมูลค่าพื้นฐานอยู่ที่แปดสิบสี่บาทสำหรับตัวพอ จี ซี นะครับ ตัวถัดมาก็เป็นโรงพยาบาลที่ผมคุยพี่ม่อนไปว่าผมมองว่าอย่างน้อยๆเนี่ยขึ้นมาแถวหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าได้ตอนนี้ขึ้นมาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดแล้วคือตัวโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นะครับ
ค่ะ
คือเบรกขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็จุดที่เราเข้าตรงนี้ถือว่าจุดที่ได้เปรียบเชิงต้นทุนก็ดูแนวต้านหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าไว้ครับเบรกได้เนี่ย หนึ่งร้อยแปดสิบห้านะครับกับบริเวณหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดมีโอกาสนะนะครับต้องดู earning ประกอบด้วยสำหรับตัวบำรุงราษฎร์ตัวที่แฟร์เนี่ยอันนี้เราวางไว้ที่สองร้อยสิบสองนะครับ ตัวที่สามนะครับ
ค่ะ
เป็นตัวใหม่เหมือนกันเป็น อี เอ
โอ้
นะครับ
อยู่ข้างบนแล้วนะ
นะครับ อี เอ อยู่ข้างบนแล้วแต่เดือนนี้มันมี story เรื่องหนึ่งนะครับผมคิดว่าน่าจะทำให้หุ้นมีโอกาสที่ outperform ได้นะครับเราเล่น gap สั้นๆนะการบริหารความเสี่ยงคืออย่างนี้นะครับหลุด
ค่ะ
สามสิบห้าจุดเจ็ดห้า stop loss นะ
สามสิบห้าจุดเจ็ดห้า
เออ
cut loss
ใช่ใช่ เพราะต้องบอกนิดนึงเพราะว่าต้นทุนเราเสียเปรียบนะครับแต่เดือนนี้มันมีอะไรน่าสนใจ
stop loss อืม
อี เอ เอาง่ายๆเลยครับเรื่องของตัวฟุตซี่นะครับประกาศสิ้นเดือนนะครับ
ตัวตัวไหนนะ
ผม
ตัวโปรเจกต์
ฟุตซี่ฟุตซี่
อืมฟุตซี่
ฟุตซี่จะประกาศสิ้นเดือนนะครับวันที่สามสิบ
อืม เขาได้เข้าใช่ไหมฮะ
สิงหา ผมคิดว่าเขาจะเข้านะครับด้วยไซส์ที่ใหญ่ด้วย
ถ้าเข้าแล้วเขาจะได้ประโยชน์อะไรอ่ะ
เข้าก็คือจะมีเม็ดเงินเข้ามาพี่มอน
อ๋อค่ะ จะเข้าฟุตซี่
เออจำนวนหุ้นจะถูกซื้อจากตัว foreign เป็นเม็ดเงินที่ใหญ่ด้วยผมคิดว่าเอ่อหุ้นน่าจะมีโอกาสเบรกเนี่ยนะครับ สามสิบเจ็ดจุดห้า ขึ้นไปได้นะครับแถวๆใกล้ๆสี่สิบบาทอันนี้เป็นเป้าแรกที่มองไว้
โอ้โห
แต่ต้องบอกนิดนึงก่อนเมื่อกี้ผมบอกไว้ก่อนนะครับต้นทุนเราเสียเปรียบนะครับสามสิบห้าจุดเจ็ดห้า
อืม
เป็นจุด stop loss ของคนเล่น อี เอ นะครับแต่คนเล่นเทคนิคเองเขาจะรู้อยู่แล้วแหละนะครับว่าภาพแบบนี้คือเป็นเทรดละนะครับเล่นกับประเด็นที่เข้ามาแล้วก็
อ๋อ ค่ะเป็นเทรด อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่ invest นะนะครับพวกโรงพยาบาลพวก
ค่ะ
จี ซี นี่อาจจะเป็น invest มากกว่านะครับ
ค่ะ ค่ะ
อีกสามตัวเป็นตัวเดิมๆที่นักลงทุนอาจจะคุ้นเคย
อ่ะทายไหมล่ะ
ไอ วี แอล นะครับก็พ้นวอหนึ่งไปแล้วนะครับแล้วก็วันนี้
เออมันก็ยืนยืนนะไอ้ตัวเนี้ย ยืนยืนย่ำย่ำ
อืมเนี่ยก็คือกรอบกรอบล่างมันก็คือสามหกจริงๆอะพี่มอนมันก็ไม่หลุดนะ
แร ล่างสามหกบาทนะ
ใช่ข้างบนก็ขึ้นมาติดทุกทีก็สามเก้าจุดห้า
นั่นนั่นนั่นตรงนั้นน่ะ
ก็กรอบนี้อะดูตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับอย่าเพิ่งไปพูดถึงพื้นฐานมันมามองแถวสี่สิบสอง
อืมค่ะ อืม
นะครับแล้วก็อีกสองตัวนี้ก็เป็น พี เอ็ม กับตัว พี เอส ที ซี นะครับก็ยังมอง earning คิว สอง ดีนะครับพี
ที เอ็ม เหรอ
เอ็ม ใช่ Premium Getting นะครับ
ที เอ็ม
พี เอ็ม พี เอ็มตัวพีเอ็ม
อ๋อพี เอ็ม โทษทีค่ะ พรีเมียร์
Taro ครับ
ทาโร่อ่า
ครับก็แนวรับกรอบนะครับบริเวณสิบเอ็ดบาทสิบตังค์นะครับต้านบนดูแถวสิบสองนะครับคือต้องเบรกสิบสองนะ พี เอ็ม ถึงจะเป็นขาขึ้นรอบใหม่นะครับตอนนี้คงไซด์เวย์รอดูนะครับ
สิบพี พี เอ็ม
ครับตัวซ้ายเป็น พี เอส ที ซี นะครับเชื่อว่าก็
ค่ะ พี เอชทีซี
ก็เหมือนเดิมนะครับแนวรับ ศูนย์จุดเจ็ดสอง นะครับแล้วก็ ศูนย์จุดเจ็ด แล้วก็ต้านบนก็ ศูนย์จุดเจ็ดหก กับ ศูนย์จุดเจ็ดแปด นะครับผม
ไม่ไปไหนเลยนะ
<laughs> ครับผม
อืม
ตามตลาดที่มันไม่ไปไหน
อืมไม่ไปไหนเลย ทำไมกรภัทรชอบชอบพูดถึง
<laughs> ครับ หกตัว
พี เอสที
ครับ
ซี หุ้นเล็กหุ้นน้อยหุ้นจอยไม่เหมาะกับคุณกรภัทรนะเนี่ย
<laughs> ตัวตัว ซีเอส
<laughs>
จี ก็ต้องบอกว่าขึ้นมาใกล้ๆแถวๆสองบาทเจ็ดสิบแล้วนะครับ
อืม
จุฬารัตน์ที่ที่ดูกันไว้นะครับ
คุณกรภัทรลูกไฮโซจะตาย
ครับผม
อ่าอ่าได้ได้ก็สามตัวที่พูดถึงมี
ครับ ครับพี่มอน
พี เอ็ม แล้วก็อ่า พี เอส ที พี เอส ที ซี
บำรุงราษฎร์ อี เอ นะครับปตทจีซี
อ่าที่ตัวใหม่เติมเข้ามาวันนี้อีเอ
ไอวีแอลพีเอ็ม และ พี ทีซี ตัวใหม่สามตัวนะ อีเอบำรุงราษฎร์
จ้าจ้าจ้า
จี จี ซี แต่ถ้าพูดพูดเลยนะก็คือ อี เอ เนี่ยนะครับ
อืม อี เอ นั่นแหละ
อืมครับ
แล้วโรงพยาบาลจุฬารัตน์ล่ะ
จุฬารัตน์ก็ขึ้นมาก็ตรงนี้คงสร้างฐานก่อนพี่ม่อนแถวๆ สองจุดห้าหก แนวรับนะครับแล้วก็ลุ้น สองบาทเจ็ดสิบ กับ สองบาทแปดสิบ นะครับแต่ตอนนี้ผมคิดว่ามีความเป็นไปได้นะครับขึ้นมาก็เดี๋ยวมาดูกันครับ
ค่ะ เห็นปิงมันจะขอเคลียร์ สองจุดเจ็ด ชีวิตมันจะได้รอด
ครับผม
<laughs> ค่ะอันในส่วนทองคำค่ะ อย่าลืมค่ะ คุณกรภัทรมีคนทวงทองคำค่ะ
ทองคำมันขึ้นมาแล้วพี่ม่อนก็
อืม
หนึ่งสองหกศูนย์ก็ถือ long ต่อเป้าต่อไปเราที่หนึ่งสองแปดศูนย์หลุดหนึ่งสองหกศูนย์ล็อกหน้าล็อกทั้งหมดครับ
อ๋อ กรอบล่างเนาะอืม
ครับผมครับ
ได้ได้ขอบคุณมากนะคะ
สวัสดีครับ
อืม ถ้าหลุดก็ล็อกไปเลย หนึ่งสองหกศูนย์ พี่ม่อนยังจดไม่ทัน วันนี้คุณกรภัทรจัดเยอะมากเลยนะคะ นักลงทุนค่ะ โอ้ย มี อี เอ อี เอ มี story เรื่องราวของการเข้าฟุตซี่นั่นเองนะคะเราจะมีเม็ดเงินเข้ามานะ เล่นกรอบสั้นๆนะคะ เขาให้ราคา cut loss แล้วใครที่ได้ อี เอ มานะคะ ส่วนใครมีก็มองไปข้างบนถึง สี่สิบ บาท โอ้โห อี เอ นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปสรุปในเรื่องราวของราคาทองคำบ้านเรานะคะ